ตัวของบ่รวยนะ
อ๋อ
บ่รวยนี่จะเอาตอนหวยออก
อืม
ประมาณสิบสี่สิบ
ค่ะ
สิบห้า
มา
บ่รวยนี่จะเอาประมาณสิบห้าผมจะเอาต้นยม
ค่ะ
แต่พ่อจะเอาตอนวันศีล
พ่อต้นมะม่วงบ่ครับ
เอาต้นม่วงครับ
อืมไปเอามาคืนแล้ว
เพิ่นเอาอยู่ต้นบักม่วงวะจ้า
เอาต้นมะม่วงเมื่อคืนนี่
เอามื้อใดเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่
อัน
แล้วเราสิบ่บอกไผ
พ่อรวยได้ไปบ่
เดี๋ยวมันสิเคลื่อน
พ่อรวยได้ไปบ่
บ่รวยไปเมื่อคืนนี่
เอาได้ซองบ่
บ่รวยบอกว่าบ่รวยบอกว่าจังซี่ บอกว่าตัวใดจังซี่
ว่า
ครับ
อืม
ให้ให้เจ้า ให้เจ้าคิดเอง แต่บ่รวยได้อยู่ในใจ
ค่ะ
ได้แค่นี้ข้างบนข้างบนแค่แค่นี้ตาบ่รวยให้แค่นี้บ่รวยให้แค่นี้โดยกลาง
ค่ะ
ถือหรือว่าถือกะ
อื
อยู่
คนใดเป็นคนค้านครับเมื่อคืน
ม
ฮะ
พอรวยเป็นคนซี่พอใดเป็นคนแบบ
อันนี้บ่รวยบ่รวยออกไปน้ำหลัง
ครับ
อืม
แต่บ่รวยสิบอกบอกพ่อ
ครับพออยู่หน้าเป็นบ่
ค่ะ
สามโต๊ะแค่นี้
พอดีผมจะไปหาพ่อ
ค่ะ
สองโต๊ะแค่นี้
ครับ
อืม
จบ แต่บ่รวยอันนี้ของพ่อ
มันตัว
ครับ
แต่บ่รวยนี่สิเอา
ต้นมะยม
ต้นมะยม
ตัวใด บ่
ตอนหวยออก
อ๋อยังบ่ทันได้เอา
แม่นต้นนี้บ่
ต้องเป็น
ครับ
แม่นต้นนี้บ่
มือใหม่บ่
อันนี้อันต้นม่วงอย่าอย่ากระดกกระดิก
อ๋ออันต้นม่วงห้าม
ตัวใด
จะ
กระดุกกระดิก
กระแต่กระดกกระดิกผมจะ
ตัวใดต้นม่วงค่ะ
จะกระดกกระดิกนี่ที่
ครับ
สามสิบล้านสองใบนี่ครับ
โอ้สามสิบล้านซื้อไว้แล้ว
หน้า
ซื้อไว้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อคืนนี่แต่
ครับ
อันนี้
มันสิ
ซองอยู่บ่ครับ
พ่อรวยนะคะของพ่อรว่ย
แต แต่มันสิตรงกันบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ว้าบนี่ตัวนี้
<laughs> โอ้
ได้มาเมื่อคืน
ผมผมว่าสิเอาทำมันบ่แมน
ครับ
อันต้นมะม่วงเมื่อคืนนี่
ค่ะ
แม่นตัวนี้บ่ครับ
บ่แมนแมนบ่
ครับ
แม่น
ต้นม่วงครับนี่
อ๋อ ต้นม่วง
แม่น ครับ
ต้นม่วงแต่แต่ผมเสียอุปมันสิเรียน
โอ้เอาเลย อ่าบ่ฝ่าวให้เบิ่งได้อพี่น้องเอ็ด
ครับ
<laughs> แวบซะแวบซะก่อน
แต่ผมสิเรียนแต่บ่ให้แต่
โอ้บ่ให้บ่
เดี๋ยว
ผมจะ
ให้เบิ่ง
มันเคลื่อนครับ
โต
เขารวยเพิ่นบอกบ่ได้อยู่แล้วบ่ถามเพิ่น
บ่ฝ่าวโซ่
บ่ถาม
แต่
ครับ
แต่ต้นยมนี่ผมจะเอาต้น
ใกล้มือเลขออกเลย
เมื่อวันที่สิบวันที่เท่าไหร่นะ
ฮู้แล้วว่าต้นยมนี่เอาที่หลัง
สิบห้านะครับ
ที่หลังครับ
ก่อนเลขออกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
บัดนี้น่ะอยากฮู้ต้นบักม่วงเมื่อคืนนี้ฮู้ได้บ่
อันนี้มือขึ้นนี่
<laughs> เอออ่ะโชว์โชว์โอ้คือโชว์ไว้ <laughs> โอ้
บ่เอาบ่เอา
ครับ
ตัวตัวเมื่อคืนนี่
จะ จะลองขามือเด้อพี่น้องเด้อ
จะ คอยจะให้คนละแสนได้นะ
ครับสาธุ
อีหลีวายโอ้ขอบคุณ
ครับ
แมน
ค่ะ
เขาได้สามสิบล้าน
ถ้าถ้าตรงนะ
ถ้าได้สามสิบล้าน
สามสิบล้านนะ
เอาให้ไผ
ครับ
เอาให้เจ้าครับนี่คนละแสนสองแสน
ให้บุญธรรม
โอ้เจ๊ตัง
ให้สองแสนเลย
เจ๊ตังคนผู้ไทยหนึ่งแสนบ่
ครับสาธุเลย
อ่า
พอรวยเพิ่นใจ
เจ๊
บุญธรรม
สปอร์ต
ตังคนผู้ไทยคนละแสนเลย
นั่นเลยเลย
ครับ
ตัวนี้เลย
ปาดใจปั๊ม
นี่นะ
ชวบชวบชวบ
ใจ
เอาออกนะ
อันนี้ต้นม่วงแต่
เลยเลย
สาธุเด้อพอรวย
เออ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คนละแสนเลยคนละแสน
ค่ะ
บ่นี่นี่ของ
โอ้
อ่า
น้ำ
ขอบคุณค่ะ
จะคอยจะให้
อันนี้
ให้เจ๊ตังกับ
เออ
บุญธรรม
ท่านเลย
เออ ท่าน
ครับ
อย่าลืมเขาดิ
ให้
โว้ยขอยบ่ลืม
ครับผม
ว่าลืมไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่
คนมีสัจจะ
อืม
แต่
ครับ
เอาต้นยม ข้างหลังสิผมจะเอาเอง
ค่ะโอ
ครับ
้
อื
อ่า
พอรวยจะเป็นคนเอาเอง
ม
เอาเองคิดเองทำ
ใจดีครับ
พอเรื่องพอเรื่องเอาแล้ว
เอง
ค่ะ
เมื่อคืน
อ่าจะทำอะไรให้
ครับ
ให้ยายแตม
อื ม
ครับ
อืม
ทำ
แต่งทำพิธีบ่ครับ
แต่งขันหาให้แต่งค่ายให้
ครับ ครับ
อืม
ต้นยมผมผมมั่นใจต้นยม
ค่ะ โอ
ครับ
อัน้นี้
แล้วต้นม่วงมั่นใจบ่
มั่นใจนี่ของถพอเมื่อคืนนี่
คนที่สองนี่คือพ่อรวยแมันบ่ค่ะ
อ่าเมื่อ เมื่อคืนนี้นะ
ครับ
อันนี้ของ พ่อเลิง
พ่อเริง ต้นมะอะไรมะม่วงบ่เพิ่นเอา
กับพ่อจน จนจนม่วงใหญ่
โอ้ ต้นม่วงใหญ่
อืม
อ่าตอน
เดี๋ยว
เพิ่นเพิ่นเล็งไว้ตะเวนแล้ว
นี้นะ ผมผมไม่อยากให้ออก
โอ
เดี๋ยว้นี้
ผมไม่อยากให้ออก
เออ
อ่าพี่น้องโทรมาถามเอาสนะ
ข่าว อืมผมไม่อยากให้ออกข่าว
ว้าผวน
อ่านี่นะนี่เมื่อ
ครับ
อ่ะ
เมื่อคืนนี้
แม
หมอ่
นแม่นแม่น
เดี๋ยวคนสิดาเขา
บ่แมน บ่แมนคือเราเข้าใจเราอยู่
บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
คือเราเกรงใจ
อื
ครับ
ม
อืมจริงใจเดี๋ยวคนสิ
คันว่า คันว่าบอกไปผัดสิว่าเว้าคือผัดว่าอันนั้นอันนี้เนาะ
อืม ใบนี้ ใบนี้ขายเท่าไหร่
ได้ นี่ละนี่นะ ต้นนี้ละต้นม่วงมันขึ้นนี่สองสองแปด
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็สองสองสาม
ของของไว้ละใบ
ครับ
อ่านะ
ค่ะ
เลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกัน
ซื้อซื้อรถเก่าเพิ่น
ซื้อรถมือสอง
ครับ
งวดนี้สิเอาป้ายแดงแม่นบ่ค่ะนั่น
ป้ายแดงครับ
ตอนนี้คือซื้อมาใส่
อ๋อนั่นนั่น
ไต่เต่าซะก่อน
ขนของซะก่อน
ขนของก่อนครับ
โอ้ อันนี้เพิ่นเอาไว้มาขนของได้พี่น้อง
นี่ผมซื้อ
นี่เลขทะเบียนรถเพิ่นนะคะซื้อมาเงินสดใหม่
หวยหวย
ๆ เลยนะคะ
อันนี้มันหวยอันนี้นะหวย
สองสอง สองสาม
ต้นมะม่วง
สองสองสองสามนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ผมว่าสิเก่งเก่งใจ
ฮะ
อ่า
ทะเบียนรถ
ผมสิเก่งใส่เก่งใจเก่งใส่สองสองสามเนาะแต่หัวต้นต้นม่วงนี่
เอาสองสองสาม
มันได้
เพิ่นให้
สาม
ได้
สองสองแปด
แต่ว่ามันคือกันเด้มันคล้ายๆกับไอ้แปดกับสามมันตัวเดียวกัน
มันก็เหมือนเหมือนกันผมผมว่าจะเก่งใส่
ครับ ครับ
สองสองสาม
แต่เห็นอยู่ต้นมองเป็นสองสองแปด
ใช่
ครับอืม
ตรงนี้แหละ
แต่แปดกับสามมันจะตัวเดียวกันเนาะ
มันตัวเดียวกันผมว่าเอ๊ะ
อืม
นี่
นี่แหละ ถ้าถูกแล้วสิบสองล้าน
ครับ
คนละแสนคนละแสน
อ่าอย่าลืมเจตังเด้อพ่อรวยเด้อ
สาธุเด้อครับเด้อ
ขายแล้วบ่
ถ้าถ้าโดนหน้าผมให้เลย
ขอให้
คนละแสนเลย
ค่ะส
สาธุสาธุ
อ่า
าธุ
ขายบ่
นะ
ซ่อมใบ
ขอให้คุณพ่อถือก็ดีใจแล้ว
โว้ยบ่ขายเลยเนาะ
เพิ่นซื้อมาแล้ว
ว่าขายแล้วอ่ะ
ผมซื้อวันนี้แหละนะ
ครับ
ซื้อเมื่อใดก่อนนี่
ซื้อวันนี้แหละครับ
ซื้อ ซื้อใหม่ๆสดๆเลย
ค่ะโอ้ซื้อมาใหม่ๆนี่
ได้เลขเมื่อคืน
ซื้อใหม่ๆวันนี้แหละ
อื ม
ผมจะเข้ามาจากอำเภอสมเด็จมี
ค่ะ
ครับ
สองใบ แต่
มันมัน
ค่ะ
ใบอื่นไม่มี
ได้มาจาก
เดี๋ยว
ผมว่าจะ
ต้นมะม่วง
จะเอาสองสอง
สาม
สาม
มันไม่มี
แต่เอาเมื่อคืนนี้สองสอง แปด
แปด
ครับ
อ่าต้นบักม่วงสองสองแปดนะคะท่านผู้ชม
แต่มัน แล้วแต่
บ่จะว่าให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
แต่ผมผมไม่บอกนะ
อืม
ผมบอกแต่ลอตเตอรี่ของผม
เออ
อืมท่าน
นี่นี่นี่
อ่าให้
เออ
ครับ
ตามนั้นเลยพี่น้อง
ผมรอนักสื่อข่าวเมื่อคืนนี้นะ
อ้าวมันคือปีนใส่เบิ่งกันดู
แต่
เว็บ
แต่ผมจะให้ นักสื่อข่าว
มันเป็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แสนแสน
สา
สอง
เอ้า
ธุ
แสน
เออ
ขอให้โชคดีเด้อพอรวยเด้อ
เอาไม้ก็ดูเอาไม้
ถ้า ถ้า
เออ
ก็ดู
ถ้าโดนนะ
เออ
ครับ
แต่ แต่นะถ้านะ
ทางถูกนะ ครับ
ค่ะ
จะเอาต้นยมอีก
ครับ
ต้นยมต้นต้นนั้นนะ
ครับ
แต่ผมยังไม่แน่นอน
ครับ
ผมจะเอาต้นนั้น
ครับ
ต้นนั้นนะ
เอามือสุดท้าย
ถือว่า
ไก่มือ
มือสุดท้ายบอกว่า
เอาวันที่สิบห้า
สิบห้าครับ
ครับอืม
สิบห้าสิบหก
เนี่ยแอดมินที่มา
สิบหก
อื
ทันอยู่สนะเฮา
แต
ม
มีโอกา
ท่านอยู่
่
สอยู่ให้มาเบิ่งน้ำในเด้อ
แล้วแต่เจ้า
ใช่
ท่าน
ครับ
แล้วแต่เจ้า
ขอ
อันนี้อันนี้ผมจะเอา
ค่ะ
ขอ
ทะเบียนรถ
ต้นมะม่วง
สาธุ ขอให้ท่าน
ผมจะให้เจ๊กับเฮียนะ
ให้เจ๊ตังหนึ่งแสนบอกคะ
หนึ่งแสนเลย
หนึ่งแสนนะอย่าลืมเด้อ
ขอบคุณค่ะ
โบเริ่มสดสดหายเลย
ผม เออ
ทีมใหม่สดสด
เออนั่นแหละ
เอาเงินสด
สาธุ
ที่
หลาน
สาธุสาธุ
หลานผมสมบูรณ์ด้วยนี่
ถ้าหลานนะ
ค่ะ
เออ
ถ้าหลานแตกนะ
ค่ะ
ขอให้ล้านแตกเด้อพอ
เออ
ขอให้
รวยเด้อ
ถ้า
ใช่เออขอ
แตก
ขอให้แตก
ให้แตกอยากให้แตก
อ๋อพี่น้อง
เออ
อ้าว
แน่นอนนะคะ
ถ้าถ้าหลานมาแตกนี่ก็
อันนี้ไม่ได้เมาเนาะ
บ่ได้
บอ
ฉลองฉลอง
เมา
บอ
ข้ามวันเฉยๆ
อืม
ครับ
เอาแบบนี้
ให้เจ๊ตังแสน
เออ
<laughs> ขอบคุณค่
แสน
เอาแม่ถ่ายรูปคอยป่ะนี่ขอให้
ะ เดี๋ยว
ถ้า
แตกเนาะท่าน
ถ้าถ้าร้านไม่แตกนะ
ครับ
เออ
อ่า
ก็ ขึ้นเพิ่มขึ้น
หายกัน
โอ
เอ
<laughs>
้
อนั่นนั่น
แน่นอนค่ะ
ยังก่อครับ
ไฟสิเห็นเนาะ
อ่า ถ้าถ้าร้าน
การดูของ
บ่
แตก
คนน่ะ
บ่บ่
นะ
แมนแมนแมน
บ่แน่เด้อบ่แน่เด้อเพราะว่า
เออ
เฮือนเพิ่นมีดวงหมดทุกคน
ถ้าร้าน
อืมแมน
ถ้าร้านแตกผมจะให้เพิ่มขึ้น
เออ
ค่ะ
เออ
โอ้ให้เพิ่มขึ้น
เอาให้
เออให้เพิ่มขึ้น
วิทย์งวดวิทย์
เออ
โอ
ไพ่
ครับ
้ยเจ๊ตังเอาไปตุ๊บรถที่รถไม้เลยวันนี้
แมน
อ่า คอยให้เลยนะ
แม่
ครับครับ
ค่ะ
เออแม่
ตุ๊บไปนักข่าวเลยนะครับ
สตัง
ครับครับ
เออ
อ๋อ
สาธุ
นั่นแหละ
ค่ะ
สาธุขอให้พ่อด้วยโชคดี
อืม
อ่า
เออ
สำหรับ
ต้น
อันนี้
ตัว
ต้นนี้
คือ
เลขนะครับ
สมชื่อพ่อรวย
วันนี้มันมาดเลยครับ
เออ
มันมาดบ่ค่ะมื้อนี้
แปดห้าเจ็ดสองแปดแปดนะครับ
อืมแม่น
นี่
หกตัวแปด
ตัว
แปด
ห้า
นี้
ห้าเจ็ด
เจ็ด สอง
สองสองแปด
แปดแปด
อืม
สองสองแปด
ถ้าแตกตัวนี้นี่ แจกเลยคนละแสน
เอาให้เจ็ด เอาบอให้คนละแสนเลยเอาให้ตุบรถ
เอา
โอ
ตุบเงิน้
อีดิ เออ
เอาละเนาะ
แล้วเสียงคนแสน
คอยให้
แล้วต่างแสนนึงมันบอกเป็น
บอ
เอาแล้ว
เป็นสองแสนมันบอก
รวยบอรวยพูดจริงแล้วก็ทำจริงอีก
เออ เออ
พูดจริงทำจริง
ไม่เจ๊ตังได้ปลดหนีทันทีเลยเดี๋ยว
เออ
บดเจตังกับอันนี้พดนี่พดสินเลย
นี้ ไม่ตะพัด
ครับ
เออ
นี่ทำ
ตะพัดไปถ่ายคลิปมาบ่ทันได้มีไผเว้าจั่งซี้ดิ
สุขจะมาเล่นน้ำเดียวอยู่นี่ เคยเล่นเลย
อืม
มีแต่
เออ
บ่บ่ได้เมา
พ่อรวยนี่ได้นี่เว้า
นี่เบา
เ
แม่นบ่บ่นำ
รวย
ออแม่นแม่น
อันนี้เบา
เนาะ
แม่นแม่น
รวยเบารวยพูดจริงแล้วก็
เออ
อืม
ทำจริงอีก
อืมแม่น
แต่ว่าเราใจปั๊มอีหลีเด้
อ่า
อืม
เจตัง
เสื้อเสื้อเสื้อ
ผู้เสือข่อยมานั่งกินน้ำเดียวอยู่นี่สิบ่
มีรถ มีรถคันใหม่ บดนี่บดสินไปเลย
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าโดนตัวนี้นะ
ไม่ใช่ถูกเนี่ยมีมีมี
ยัง ยังต้นยม
มองมองไป
ค่ะ รออีก
ต้นยมต้นรอก่อนครับ
รอความชัดเจน
บอรวยบอรวยทำเอง
อ๋อ
แม่น
บอรวยทำอันนี้พ่อพ่อเมื่อคืนนี้
อันนี้ของพ่อ
ของพ่อเมื่อ
ฮัก
แต่ว่าลูกก็ไปส่องไปส่องมาแล้ว
คืนนี้ผมไปดู
อ่ะ
เห็นตัวนี้แหละ
ส่องแล้ว
สาธุโค
พ่อเชื่อไหม
ว่า
โอ้ยเห็นเราถึงดีว่ะ
พ่อไหมชี้ตัวนี้ชี้ตัวนี้
แม่น
เออ
แต่
ค่ะ
ถึงดีดิ
ค่ะ
ก็
อ
แต่บอรวยยังไม่
คุณบอกจริงได้พอรวย
ืม
มั่นใจ
แล้วคนแล้วคนจริงใจ
ค่ะ
แต่
โอ้
บอรวยจะเอาต้นยม
รอย้ำตัวเลขของต้นมะยมเนาะค่ะเนาะ
รอ
อ่ะพี่น้องสรุปรอเด้อนะคะเลขท้ายเป็น
ต้องรอต้องรออยู
เดี๋ยว
สองสองแปด
่
มามา
ต้นยมสาม
นะคะ
เรียน
สามตัว
ก็ไฟมาถึง
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อแป้งแล้วก็สบู่มงคลสบู่นำโชค สบู่ปลุกเสกนะคะ ใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังใช้แล้วรวยนะคะ ก็สามารถทักทาย add ไลน์ได้นะคะ ที่เบอร์ของเจ๊ตังนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ นะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ